ช่วงสุดท้ายครับกับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านนะครับประเด็นข่มขู่หลังแฉทุจริตในสวรสนะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้คุยเสียงทำสายของท่านนายแพทย์สมเกียรติวัฒนศิริชัยกุล
เราไม่เบรกเลยนะ
ไม่เบรก
ปล่อยให้ท่านยาวเลยมันเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจริง
<laughs> เพราะมันเป็นเรื่อง ใช่ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามนะฮะแล้วก็คงจะต้องร่วมกับคุณหมอในการเกาะติดเรื่องนี้นะครับแล้วก็นำเสนอต่อผู้ชมทางบ้าน
ใช่ ตรวจสอบ ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆครับผม
ครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสายต่อท่านนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะท่านก็พูดถึงการใช้เงินของกองทุนต่างๆที่ไม่มีหน่วยงานไหนที่เข้าไปตรวจสอบหรือมองเห็นได้เลย
แปลกนะคุณใจรันที่ที่คิดที่เราถามเพราะว่าอย่างสตงตามหลักแล้วตรวจต้องเจอถูกไหม
ครับ ครับ
แล้วเงินถูกกองทุนดังกล่าวเนี่ยสตงเข้าไม่ได้ผมยังงงใช่
มันไม่มามั้งมันไม่เข้ามาแต่มันอ้อมออกไปเลยนะครับครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับกับนายแพทย์สมเกียรตินะครับสวัสดีครับท่านครับ
ใช่
อ่ะ ก็ผมขอต่ออีกนิดนึงนะครับ
ครับ ครับท่าน
เชิญ
ว่า
ครับ
ครับเชิญครับ
นอกจาก จ่ายเงินเดือนโดยที่ไม่มีสัญญาจ้างแล้วยังมีอีกเคสสุดท้ายนะครับก็คือว่า
ครับ
ผู้อำนวยการท่านเดิมเนี่ยท่านก็จ่ายเงินเดือนให้แก่พนักงานเกิน
ยังไงนะครับท่าน
เลยมีทั้งหมดสี่สิบคนเจอเข้าไปแปดคนก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
นะผมก็ต้องไปประจันหน้าหรือเผชิญหน้ากับเขาเหล่านั้นนี่มันก็ไม่สนุกเลยนะในการที่ไปทำงานปีแรกก็เจออย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะ
ครับใช่ฮะ
ครับ
สิ่งที่เอ่อเอ่อผอ.ทำได้ก็ผอ.ต้องมา ตามที่ผมบอก
สัญญาณสัญญาณไม่ดีครับท่านครับ
ตินี่คือเอ่อเอ่อเอ่อ สร้างบัญชีเงินเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาให้มาแค่นี้ คุณไปจ่ายเกินเนี่ยคุณก็ผิดแล้ว
ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมรู้ว่ามันจ่ายเกินเนี่ยผมก็จ่ายไม่ได้แล้ว
แล้วเอางบที่ไหนมาจ่ายครับท่านครับโอนงบจากไหนมาครับ อ่าใน
คณะแพทยศาสตร์มสวมาก่อนใช่ไหมเรารู้ว่าใครที่ชนเพดานแล้วนี่มันที่เกินมาเนี่ยเราที่เราจะให้เขานี่ก็เป็นค่าตอบแทนพิเศษใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าที่นี่เขาไม่รู้จักกันหรือไงก็ไม่รู้เขาก็ทำเป็นขั้นเงินเดือนเติบไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยๆเลย แล้วหนึ่งในสี่ คือประเด็นที่สำคัญก็คือว่าไอ้แปดคนเนี่ยผมก็ต้องเอ่อไปหาค้นหาว่าจะทำไงที่ลดความเสียหายให้กับคนเหล่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ครับ
ท่านแรกเนี่ยผมก็เข้าไปดูว่ามันเกิดมติอะไรเกิดขึ้นมาเข้าไปดูว่าเป็นไง ก็ปรากฏว่าไปเจอว่าตอนปีห้าสองเนี่ยเป็นปีห้าสี่เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ปรับฐานเงินเดือนขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าที่สวรสเขาไม่ทำผมก็เลยปรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอปรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีห้าสี่ปุ๊บเนี่ยฐานเงินเดือนก็ยกระดับขึ้นมาก็จะทำให้ แปดคนเนี่ยเหลือสี่คน
อืม
ผมก็ค่อยเบาใจหน่อยมันลดลดความเสียหายไปใช่ไหมฮะจากแปดคนเหลือสี่คน
ครับ
แล้วสี่คนนี้ทำอะไรบ้างผมก็ไอ้ที่เกินนะฮะ
ครับ
เราก็เอามา ขอเป็นค่าตอบแทนพิเศษโดยต้องขอบอร์ดอีกต่างหากนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำอนาคตก็คือว่าเราก็เอาโครงสร้างเงินเดือนปีห้าเจ็ดเนี่ยเอามาครอบซะให้เขาเนี่ยกลายเป็นเงินเดือนให้หมดแต่ไงก็แล้วแต่นี่ก็ต้องยกทั้งยวงใช่ไหมฮะแก้ไขแก้ไขปัญหาทั้งหมดแล้วก็ดูว่า
อืม ครับ
บัญชีนี่มันเหมาะสมกับไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เขางานเขาต้องทำเปล่า เพราะว่าผมเนี่ยดำเนินการเนี่ยใช้ เค พี ไอ รายบุคคลในการที่จะประเมินผลงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมดำเนินการเนี่ยมันสอดรับกันกับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งก็ ผมก็บอกกันบอร์ดว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะขึ้นเงินเดือนเนี่ยนะฮะเราไม่ขึ้นขึ้นแล้วนะเพราะเราขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม ครับผมครับ
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าหนึ่งในสี่คนเนี่ยก็เป็นเลขานุการของเขาเอง
<chuckles>
ซึ่งเดิมเนี่ย
สัก
เพดานเนี่ยมันก็สองหมื่นกว่านี่ปาก็ไปสามหมื่นสามผมก็หมดแรงเลยในการที่จะดูแลอย่างเงี้ย
ถือว่าเยอะนะครับท่าน
ใช่ไหมฮะ แล้วทั้งหมดแล้วนี่นะฮะ
ครับ
มันทำเกินอำนาจของผอ.ทั้งสิ้นแล้วผมจะต้องปรึกษาหารือกับบอร์ดว่ามันจะต้องทำไงแก้ไขยังไง
ครับ
สรุปว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานี่นอกจากที่เราจะต้องไป พัฒนางานให้มันออกมาอย่างรวดเร็ว performance ของผมนี่ขึ้นมาจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีผมเนี่ยขึ้นมาเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ประเด็นที่สำคัญคือว่าเราต้องเสียแรงเนี่ยในการที่จะมานั่งแก้ปัญหาที่ไม่รู้จบ
ครับ
เราเพราะว่าเป็นเรื่องอ่อนไหวทั้งสิ้นเรื่องเงินเนี่ยฮะ
ถูกต้องครับ
นะฮะกับไอ้กับสิ่งที่ เขาได้รับเงินเกินไป กว่าที่สิทธิสิทธิที่เขาควรจะได้อะนะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เองก็ทำให้เราเนี่ยลำบากใจในการที่ดูแลเขาทั้งๆที่เราไม่มีความตั้งใจที่จะไปทำร้ายอะไรเขาหรอก
อืม ครับ
แต่ด้วยไอ้ด้วยอำนาจเรามีแค่นี้
ครับ
นะฮะเราแก้ไขปัจจุบันได้แก้ไขอนาคตได้แต่แก้ไขในอดีตที่เขาเคยรับไปเนี่ยไม่ได้
ไม่ ครับ
แล้วมันต้องคืนน่ะ
ครับ
ครับ
การขอเงินคืนเนี่ยผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยผมก็บอกเลยบอกว่าถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีที่ดูแล
ท่าน
เป็นเคยเป็นผู้อำนวยการเก่ามาก่อนนะฮะรัฐมนตรีช่วยคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้อำนวยการคนแรกของที่นี่มาก่อนเนี่ย
ครับ
ครับ
ถ้าท่านเห็นว่าอันนี้เนี่ยสามารถช่วยได้นะขอโปรดได้ท่านลงมาช่วยเถิดนะฮะ
<chuckles> ครับ
ผมได้เรียนให้ท่านแต่วันวันที่วันแรกๆที่ท่านมาแล้วบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย รอท่านมาช่วยนะฮะปรากฏว่าไม่ฟังเลยอ่ะ
อืม ครับ
ผมรายงานไปก็ไม่ได้มาพูดกัน แล้วก็ไม่เอาไม่ต้องเอาเข้าบอร์ด
อือฮึ ครับ
แล้วก็หาวิธีต่างๆที่จะให้ผมนี้ออกไปให้ได้ผมก็งง ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้ทำลายใครนะฮะ
ครับ ผมเห็นด้วยครับว่าท่านไม่ได้ทำร้ายใครนะ แถมท่านจะต้องมาปกป้องศักดิ์ศรีของคนไทยอีกนะครับเนี่ย
เนี่ยนะฮะ ผมต้องการให้ให้ที่ที่แห่งนี้เนี่ยคือสถาบัน
ครับ
คุณหมอครับ
รู้ให้กับประเทศชาติใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
สัญญาณหายครับ
แล้วผมต้องการให้องค์กรนี้เนี่ยมีธรรมะ
<laughs> สัญญาณหายคุณ
ผม
สัญญาณหายฮะคุณ
หมอครับ
ผู้ผู้บริหารท่านเก่าท่านบอกว่าเพื่อความคล่องตัวในการที่ทำนี้ท่านถึงให้ไปเปิดบัญชีใหม่อย่างนี้ผมว่า
หมอ
ผมบริหารให้มันเกิดความคล่องตัวได้ด้วยกฎระเบียบของพรบฉบับนี้ได้
ครับ
สบายมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็ต้องโปร่งใส
ครับ
ให้ประชาชนเนี่ยตรวจสอบได้ให้กรมบัญชีกลางตรวจสอบได้ตลอดครับ
ครับ
แล้วเราจะพัฒนาเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผลได้แล้วก็ให้ผลคุ้มค่าเนี่ยทำได้ด้วยพรบของมันเองอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องดูแล ดูกลไกในการที่จะออกข้อบังคับอะไรให้มันเหมาะสม
ครับ
เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเหมือนราชการใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นั้นเขาเขาปรับให้มันเป็นองค์กรอิสระอย่างนี้เนี่ยมันมีมันมีให้อำนาจมาพอสมควรแล้ว
อือฮึ
ไม่ต้องเป็นไม่ต้องไปออกระบบจนจนจนคนอื่นมองไม่เห็น
ครับ
แล้วก็สร้างระบบใหม่จนจนคนมาใหม่นี่งง
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเรื่องที่ผ่านผ่านมาเนี่ยผมต้องมานั่งแก้ในสิ่งที่มันอยู่นอกระบบและอยู่นอกสายตาที่ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยมองไม่เห็น
ครับ
ซึ่งกรมบัญชีกลางบอกเลยนะครับว่า เงินใดที่มาจาก ต่างประเทศนี่นะฮะเมื่อเข้ามาที่กองนี้แล้วเนี่ยถือเป็นงบประมาณแผ่นดินหมดต้องเอามา declare ให้หมด
อืม ครับถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าเป็นงบของต่างประเทศแล้วไม่ต้องมา declare ไม่ถูกครับ
ถูกต้องครับ คุณหมอครับ
หลังจาก
อ่า
และอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าของเรื่องเรื่องต่างๆเนี่ยก็ดำเนินการไปนะครับ แต่ตอนนี้เราเป็นห่วงคุณหมอ เพราะว่ามีข่าวกระแสออกมาว่าท่านก็ได้ถูกร้องเรียนแล้วก็ถูกตรวจสอบด้วยตรงนี้
ท่านจะทำยังไง
ผมก็แปลกใจมากนะครับว่า
ครับ
สิ่งที่ผมร้องเรียนเรื่อง ไอ ดี อาร์ ซี นะฮะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่เป็นหน้าตาของประเทศชาติเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
ท่านไม่เคยถามผมเลยเรื่องนี้
<coughs>
ว่าจะทำยังไง ไม่เคยถามผมเลยว่าการติดต่อ กับทางต่างประเทศเนี่ยเขาเขามีอารมณ์มากน้อยขนาดไหนแล้วจะแก้ไขยังไง
ครับ
ครับ
กับไอ้สิ่งที่งดเงินทางไกลที่เขาจะที่เขาไม่จ่ายแล้วเนี่ยจะทำยังไงไม่พูดเลยสักคำหนึ่ง
ครับ
แต่จะมาตั้งกรรมการสอบผม จนบัดนี้นี่นะ
อืม ครับ
สั่ง ที่หนึ่งทับสองพันห้าสิบเจ็ดเนี่ย ที่กล่าวหาผม ยังไม่คำสั่งนั้นยังไม่ถึงผมเลยครับ
ครับ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า คำสั่งนี้เนี่ยอาศัยอำนาจอะไร ใจ
ครับ
ของพรบสวสของเราเนี่ยสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ย ในการที่จะให้ผมเนี่ย ส่งเอกสาร ส่งพยานบุคคล ไปตามที่เขาต้องการได้
อืม
ตอนนี้เนี่ยผ่านมาเกือบสิบวันแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
คำสั่งนี้นี้เนี่ย ชอบด้วยกฎหมายผมหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยครับ
ครับ ก็ต้องรอติดตามจน
ก็ฝากให้ทางทางสื่อเนี่ย
ครับ
ลองไปถามท่านดูว่าเมื่อไหร่จะออกมา แต่ก่อนแต่แต่กว่า ขณะที่ยังไม่ออกนี่ฮะ
ครับ
ประธานคณะกรรมการสอบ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 ข้อเท็จจริงนี่ฮะ ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษ
ครับ
ลุมพิกานนท์เนี่ยท่านก็ออกมาแล้วว่าขอเอกสารนู่นนี่ผมก็ตอบไปเลยว่า ยังไม่เห็นตัวคำสั่งเลยว่าอาศัยอำนาจตัวไหน
ครับ
นะการให้ เอกสารใดไปมันเป็นความลับแล้วก็บางบางอันเป็นเอกสารลับการให้ไปโดยที่ไม่มีกฎหมายรองรับอย่างนี้จะสุ่มเสี่ยงในการที่ถูกฟ้องร้องนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วมาแล้วมา เรียกพยานบุคคลที่เป็นภายนอกด้วยนะครับ
ฮะ
อันนี้ยิ่งสุ่มเสี่ยงอยู่เลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากจะเรียนถาม ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งนี้เนี่ย คิดยังไง ชอบด้วยกฎหมายตรงไหนนะฮะ การที่เข้ามา เรียกประชุมวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ย ทั้งทั้งที่รู้ว่าผมไม่อยู่
ครับ
ผมได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ให้ไปปฏิบัติราชการที่ประเทศญี่ปุ่นไปไปบรรยายพิเศษ นะครับ
อือฮึ ครับ
ผมบอกกับท่านแล้วนะครับท่านยังยืนยันให้มีการประชุมนี้ขึ้นมาสุดท้ายจริงๆเนี่ย
<chuckles> ฮะ <chuckles>
การประชุมนี้ ไม่มีผมไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะเพราะมาตราสี่ของพรบฉบับนี้เนี่ย กำหนดว่าผู้อำนวยการเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
อืม
ปรากฏว่าไม่มีไม่มี ผู้อำนวยการปรากฏตัวในที่ประชุม
ครับ
มีกรรมการท่านหนึ่ง คัดค้านเลยว่าระวังนะครับไม่มีองค์ประกอบ ระวังนะ ไม่มี องค์ประกอบไม่ครบเนี่ยนะอาจจะเป็นโมฆะได้นะการประชุมวันนี้
ครับ อืมใช่ครับ
แล้วให้เขียนในรายงานนี้ให้ด้วยว่าเขาแย้งแล้ว
ครับ
ครับผม
อันนี้เขียนมาชัดเจนนะครับในรายงานการประชุม
<chuckles> ครับ ครับ คุณหมอครับ
แล้วที่สำคัญก็
ครับผมครับ
ฮะ ครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าการประชุมนี้เนี่ย ไปมีวาระซ่อนเร้นเป็นวาระลับในการที่จะปลดผม
อ
แต่ปรากืฏว่าปลดไม่ได้เนื่องจากว่า
ม
มีกรรมการท่านท่านหนึ่งเนี่ยก็แย้งว่า performance เนี่ยดีขนาดนี้เนี่ยมันจะขัดกันนะ
อืม
น่าจะมีเหตุผลที่ดีกว่านี้
ครับ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้น ผลการประเมินที่เกินกว่าเก้าสิบเนี่ย ไม่ประกาศก็แล้วกันรอจนกระทั่งมีการ สวน สอบสวนให้เรียบร้อยก่อนว่าผิดจริงอะไรเงี้ยแล้วก็ว่ากันเอา
ครับ
ครับ
สรุปสรุปว่ามีโทรกันอยู่แล้วเหรอผมก็งงเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะผมก็ได้รับแต่เพียงการคำบอกเล่านะครับเพราะมันเป็นวาระลับ
ครับ ครับผม ครับ
มีเพียงแต่รายงานการประชุมที่เป็นวาระปกติเท่านั้นที่ผมพอจะ ส่งให้เป็นเอกสารได้แต่วาระลับเนี่ยเขายังไม่ส่งมา
ครับ
ครับท่าน
ครับ
ว่าว่าได้พูดอะไรกันไปบ้างนะครับ
ครับ ครับครับ
คุณหมอครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะก็
ครับผม
สิ่งที่ ดำเนินการไปเนี่ย ก็อยากให้ท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับ
ครับ
ลองกลับไปดูนะครับว่า ลองกลับไปดูนะครับว่าสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมอบอำนาจให้ท่านเนี่ย
ครับ
มอบอะไรไปบ้าง
ครับผมครับ
แล้ว ยกเว้นอะไรบ้าง
ครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณคุณหมอมากครับพอดีเวลาผมจำกัดนะฮะ
ไอ้ตรงนี้เขาไม่ได้อ่านนะครับ โอเคครับ
และเดี๋ยวผมจะเกาะติดเรื่องนี้ต่อนะครับถ้าเกิดคุณหมอมีอะไรให้ผมช่วยขับเคลื่อนหรือยังไงนะครับบอกองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมได้เลยนะครับเราพร้อมที่จะช่วย
ครับ
สนับสนุนคนดีนะครับ ทำเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศชาติครับคุณหมอ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมขอบคุณนะครับคุณหมอครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ท่านฟังก็เลยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ถ้าเป็นคุณหมอที่เก่งนะสมแล้วที่มาเป็นผอ
เป็นห่วงแทน
นะเป็นห่วง ผมว่ามันมีเงื่อนงำอาจารย์โรจนศักดิ์ ผมว่าการที่ไม่ขยับอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นต้องมาดูว่าเป็นคนของใครและพวกของใคร
นี่แหละเป็นเรื่องที่
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ที่เรื่องสำคัญต้องติดตามภาคสอง
นะครับ ครับติดตามภาคสองครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านต้องกลับลา
ใช่
ชาวบ้านไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับกับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ